หลักของชาวพุทธเนี่ยเขาต้องมีสมถะ มักน้อยเรียบง่าย ไม่ออกอาการเวอร์ ฟุ้งเฟ้อ ทำอะไรแบบต้นทุนสูง อัตราเสี่ยง มันเหมือนกับสติปัญญาในการใช้เรื่องนี้ ไม่เป็นแนวทางสติปัญญาของแบบพุทธนะ มันเป็นแบบ reaction อะไรมากมายเหลือเกิน ต้นทุนก็สูง สวดข้างล่างเสกข้างล่าง นี่น่าจะเป็นรายแรก ของประเทศไทย ที่จัดการ เสกบนเครื่องบิน ถ้าจะเกิดเครื่องบินพัด ผิดพลาดตกหล่นมาก็ เสียชีวิตแต่ที่แย่ที่สุดคือ ลำหนึ่งคือค่าเช่าเนี่ยเท่าไหร่ วันหนึ่งยังไงต้องเป็นหมื่นเป็นแสน ไปเสียทำไม และการแจก โปรยลงมาเนี่ย ไอ้ขี้เหล้าขี้ยา ได้ก็เอาไปกินเหล้า เล่นการพนันก็เอาไปเล่นการพนัน ทำไมไม่เลือกแจกคนที่ เขาอยู่ในสภาพยากจนข้นแค้นฝืดเคืองขัดสน ดูไปสำรวจให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันสำรวจ แล้วเรียกคนเหล่านี้มาสักเป็นก้อนหนึ่ง คนละพันสองพันให้เขายังชีพในบ้านเขาได้ ยี่สิบบาทมันช่วยอะไรได้ไม่เท่าไหร่ เป็นเรื่องแย่งกัน สนุกสนานไป ลองใช้สติปัญญาในการให้ทานหน่อย พุทธเจ้าถึงได้ตรัสไว้ไง ทานังวิเจยะสุขตปะสัตถัง เราไม่สรรเสริญคนให้เยอะให้มากให้ทีให้บ่อย แต่สรรเสริญคนใคร่ครวญดีแล้ว นำออกให้ คุณต้องใคร่ครวญให้ดีแล้วค่อยนำออกให้ อย่าไปให้แบบสนุกสนาน อวดมั่งอวดมี จนเกินไป มันจะกลายเป็นได้บุญไม่มาก แต่โดนวิพากษ์วิจารณ์ซะเยอะกว่า ถ้าจะทำต้องใคร่ครวญเสียก่อน แล้วค่อยทำ พุทธเจ้าสรรเสริญ